สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในแอป Go Daily นะครับ เป็นแอปหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับ ก็เป็นแอปอ่านข่าว ดูวิดีโอนะครับ เก็บคะแนน แล้วก็แลก แลกเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สมัครกันเข้ามาช่วงแรกนะครับ พี่ๆก็จะอยู่กันในหน้าเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ก็มันก็จะมีตัวหนังสือสีส้มสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตรงที่เชิญเพื่อนรับรางวัลเนี่ยครับ ให้เพื่อนๆเข้าสู่ระบบนะครับ ได้สองช่องช่องทางก็ช่องทางแรกก็คือ Facebook ช่องทางที่สองก็คือ Google นะครับ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ สำหรับวิธีการทำเงินนะครับ วิธีการเก็บคะแนนก็เข้ามาอ่านข่าว ก็แค่กดเข้าไปตามข่าวที่เราอ่านนะครับ อ่าแล้วเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆ อ่านก็ได้ครับ ไม่ต้องอ่านก็ได้แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ ให้ตัวที่ทำคะแนนทำเหรียญเนี่ยครับเต็มเราถึงจะกดรับได้นะครับ แล้วก็กดยามว่างครับ เก็บคะแนนสะสมไปเรื่อยๆครับ วิธีการหาเหรียญวิธีแรกนะครับ โอเคครับ พอเต็มแล้วนะครับ แล้วก็กดรับนะครับ ถ้าเราอยากได้คะแนนเพิ่มเราก็กดดูวิดีโอเพื่อรับอีกนะครับผม แต่ผมไม่กดรับนะครับ โอเคครับ ส่วนวิธีหาคะแนนหาเหรียญวิธีที่สองนะครับ ก็เข้ากดเข้ามาดู YouTube นะครับ วิดีโอครับ ก็ตามนี้นะครับ
อร่อยมาก อร่อยแบบหนึบหนับหนึบใจมาก
ขออนุญาตลดเสียงเบาเสียงนะครับ แล้วก็ดูไปครับ
ร้านเนี้ยต้องลองจริง
ก็นั่งดูกด
เด็ดมาก
ดูจนวงกลมนี่มันเต็มครับ แล้วเราก็รับคะแนนนะครับผม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียกลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายจากกอง
ครับแล้วก็กดรับคะแนนครับ ได้มาอีก สี่ร้อยหกสิบสี่ คะแนนนะครับ
ไปนานมาก
ส่วนวิธีต่อไปนะครับ ก็กดเข้ามาที่ช่องสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นภารกิจที่ให้เราทำนะครับ ผมก็ได้ทำไปบางส่วนแล้วครับ มีตอนนี้มีเยอะกว่านี้นะครับ ผมทำเสร็จไปบางส่วนแล้วนะครับ ของวันนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆเข้ามาก็ต้องมาล็อกอินรายวันนะครับ ก็จะได้คะแนนตามลำดับนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นวิธีต่อมาก็เป็นวิธีทำเงิน ผมก็เล่นไปบางส่วนได้คะแนนจริงนะครับ ได้คะแนนเยอะ แล้วก็ได้คะแนนไวด้วยครับ นี่ครับ แค่เราโหลดเกมมาเล่นครับ แล้วก็จะได้เหรียญตามที่ขึ้นนี้เลยนะครับ เหรียญคะแนน ผมโหลดเกมแรกมาเล่น ได้ไวมากเลยนะครับ ได้มาสิบกว่าบาทเลยนะครับ ครับผม วิธีต่อไปก็เป็นวิธีสุดท้ายที่ได้เงินเยอะมากที่สุดนะครับ ก็เป็นวิธีเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนเยอะๆ หรือมีใครที่ มี Facebook ก็ส่งให้เพื่อนๆ พี่ๆเล่นได้นะครับ แล้วก็แค่กดเข้ามาคำที่ว่าเชิญเพื่อนรับรางวัลมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นช่องทางการแชร์ลิงก์นะครับ แชร์โค้ดนะครับ เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกและเพื่อนๆทำ ที่เพื่อนๆมีนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะหารายได้ หาเงินฟรีเข้าวอลเล็ตนะครับ อยากเล่นแอปนี้อ่านข่าวดูวิดีโอ ลิงก์อยู่ใต้ คลิปนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้นะครับ เพื่อนๆกดลิงก์สมัครเข้ามาแล้ว อย่าลืมใส่โค้ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ ที่หน้าจอหน้าคลิปนะครับ ผมก็เพิ่งทำคลิปใหม่นะครับ ยังพูดไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปแล้วก็จะหาแอปที่จ่ายจริง มาให้เพื่อนๆได้เล่นกันได้เงินกันนะครับ ขอบคุณครับ